ไม่รู้อย่างนั้นหรือเปล่านะฮะโอเคครับมีคำถามหรืออยากจะเสริมเสนอ อะไรจากข้างล่างไหมครับเชิญเลยครับเรายังพอมีเวลานิดหน่อยนะครับน่าจะสักอีก5 นาทีครับเชิญครับ ครับ แนะนำตัวเองสั้นๆนะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ชื่อสุริยาค่ะแล้วก็จริงๆแล้วที่อยากจะแชร์ก็คือว่าตัวเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบในการท่องเที่ยวแล้วก็ไปทั้ง เอเชียก็ค่อนข้างที่จะเยอะทั้งลาวทั้ง ญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะทางฟิลิปปินส์อินโดอะไรอย่างนี้นิดนึงแล้วก็แต่ว่าส่วนมากก็จะอาจจะไปทางอเมริกาหรือยุโรปแต่สิ่งหนึ่งที่คิดว่า ความเป็นเอเชีย ความเป็นอุษาคเนย์ที่เราอาจจะยกขึ้นมาเป็นจุดแข็ง หรือว่า ยกมาเป็นโปรโมทในเรื่องของการท่องเที่ยวได้ก็คือเรื่อง ความ ไม่มีมาตรฐาน ของการจัดการด้านอาหารไม่ว่าจะที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้ว่า อาหาร street food นี่จะเป็น ตรงนี้จะเป็นแบบนี้ตรงนี้จะเป็นแบบนี้คือเราดูแล้วมันไม่มีมาตรฐานเหมือนกับเช่นที่อเมริกาหรือที่ยุโรป แต่นั่นคือถ้าเราจะเปลี่ยนมุมมองคือเปลี่ยนจากความไม่เป็นมาตรฐานมาเป็นจุดแข็งโปรโมทเลยว่ามีแค่ที่เอเชียนะหรือกลุ่มประเทศเอเชียแถวๆนี้ที่มีลักษณะแบบนี้รวมทั้งการจัดการด้านโรงแรมที่พักเราจะเห็นว่ามันมีมาตรฐานแบบ ค่อนข้างที่จะเยอะมากซึ่งทางยุโรปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งทางอเมริกาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ทางเอเชียแถวบ้านเราเนี่ย นักท่องเที่ยวหลายๆคนที่เคยคุยกันเขาจะบอกว่ามันเป็นการผจญภัยมากแล้วในส่วนของเรื่องของอาหารเนี่ยเขาจะบอกว่า มีแค่แถวนี้ที่เวลาที่จะมาจะต้อง เตรียมยาเกี่ยวกับพวกท้องร่วงแล้วก็จะต้องฉีดวัคซีนก่อนจะต้อง เตรียม insurance พวกนี้แบบว่าให้ดีอะค่ะเป็นเรื่องแรกๆที่เขาจะมองแล้วเขาบอกว่าถ้าไปที่กัมพูชาบางทีอะ ดีที่สุดเลยคุณดื่มแอลกอฮอล์แทนน้ำเพราะว่ามันจะทำให้แอลกอฮอล์จะไปฆ่าเชื้อโรคได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าแบบจะยังไงเราก็พิสูจน์แล้วเหมือนกัน ร้านอาหารที่ดีที่สุดที่กัมพูชา ก็ยังทำให้ท้องเสียได้ค่อนข้างที่จะพิสูจน์ตรงนี้ก็เลยแบบว่า เราอาจจะเปลี่ยน ความเป็นไม่มาตรฐานตรงเนี้ยมาเป็นจุดแข็งของเราก็ได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะทำให้มันเป็นภาษาที่มันดู นุ่มนวลขึ้นแล้วส่วนสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกัน อย่างที่อาจารย์สุดแดนว่าในส่วนของพื้นที่ที่มีการขัดแย้ง ตรงนี้เราก็อาจจะเอามาเป็นโปรโมทได้เหมือนกันเช่นเขาพระวิหาร มีหลายคนเหมือนกันเอ้ยอยากไปดูเขาพระวิหารเพราะว่าอะไรเพราะว่า พอเรื่องของ การแย่งพื้นที่การเกิดขึ้นทำให้คนก็อยากรู้อยากเห็นแล้วก็ใช้มาเป็นจุดขายได้แล้วถ้าเราจะคิดไปอีกทีนึงในเรื่องของ กรุงศรีอยุธยาเหมือนกันที่รบกับพม่า คนที่ไปดูซากโบราณจริงๆถ้าไปถามไกด์หรือดูประวัติศาสตร์เนี่ยเขาจะพูดถึงในเรื่องของความขัดแย้งซึ่งนอกจากสถานที่สองแห่งแล้วไม่รู้ว่า มันน่าจะมีที่อื่นๆในประเทศไทยหรือในเอเชียเราที่สามารถที่จะหยิบยกมาเป็นจุดขายจุดร่วมกันได้แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราต้องกลับไปมองดูเหมือนกันว่า ถ้านักท่องเที่ยวที่เขา มองแบบ positive เขาก็จะบอกว่าโอเคการกินอาหารการเดินทางท่องเที่ยวแบบไม่มีมาตรฐานไม่ว่ารถจะเป็น แออัดเบียดขึ้นไปในรถไฟที่อินเดียแบบ แน่นมากกว่าปลากระป๋องหรือว่าการเดินทางที่ต่างๆที่แบบว่าเห็นเด็กนั่งอยู่บนหลังคาของรถสองแถวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาว่ามันเป็นสิ่งที่ น่าตื่นตาน่าตื่นใจแล้วก็อาจจะมาเป็น จุดแข็งตรงนั้นแล้วก็เป็นการมองมาตรฐานของเราด้วยว่า เราจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเป็นอาเซียนเนี่ย ในสิ่งต่างๆตรงนี้เรามองเรื่องความมั่นคงเรามองเรื่องความปลอดภัยเรื่อง การดูแลสิทธิมนุษยชนด้วยหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะเป็นลักษณะการแชร์มากกว่าคำถามค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอีกไหมครับ แต่ผมว่า เอาจุดอะไรนะความไม่มีมาตรฐานมันเป็นจุดขาย <laughs> ไม่แน่ใจนะว่า ผมตีความว่านักท่องเที่ยวที่มาโดยเฉพาะจาก โลกที่หนึ่งหรือประเทศที่อ้างว่าเจริญแล้วเนี่ยครับน่าจะ สนใจกับการผจญภัย รูปแบบของการกินมากกว่าตัวอาหารเองนะครับเพราะว่าถ้าอาหารกินเข้าไปแล้วท้องร่วงนี่ <laughs> ผมคิดว่า ไม่มีใครอยากจะกินนะครับแต่คิดว่าจริงๆแล้วถ้าจะว่าอย่างนั้นไปด้วยกันกับที่อาจารย์สุแดนพูดมาตลอดนะครับว่ามันเป็นการท้าทายนะครับมันเป็นการพิสูจน์อะไรบางอย่างมันเป็นการผจญภัยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างกรณีของ Lonely Planet ที่อาจารย์ก็ยกขึ้นมานะครับก็เป็นคัมภีร์ของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เราเรียกว่านัก ท่องเที่ยวแบบแบกเป้ติดหลังใช่ไหมครับคือพวก backpacker ทั้งหลายนะครับซึ่งก็คือกลุ่มนี้ที่เดินทางเข้ามาแล้วก็ อยากจะท่องเที่ยวแบบ ลุยด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่ดูเหมือนไม่มีมาตรฐานในแง่ของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆแล้วมันมีเสน่ห์ของมันก็คือว่ามันเป็นเรื่องของวิธีการกินนะครับการกินของมันมากกว่านะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จริงๆก็ดีนะครับว่าถ้าเกิดพื้นที่หลายๆที่ที่ขัดแย้งกันอยู่อย่างกรณีเขาพระวิหาร จะร่วมกันพัฒนาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแต่ก็มันอาจจะเป็นความฝันอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าอาจารย์จะ เสริมอะไรไหมไม่มีนะครับ มีอีกสักท่านไหมครับ คือเราพูดถึง asian พูดถึงการเดินทางท่องเที่ยวนะครับแล้วจริงๆแล้วเราอาจจะพูดถึงแค่คนกลุ่มไม่กี่กลุ่มนะครับในวันนี้นะครับแต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมได้พยายาม ตั้งประเด็นมาตั้งแต่แรกว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองในแง่ของการเคลื่อนคนเนี่ยนะครับมันมีคนหลากหลายประเภทมากซึ่งก็มองในภูมิภาคนี้แตกต่างกันไปนะครับ คือถ้ามองจากสายตาของนักลงทุนสายตาของรัฐแน่นอนนี่คือพื้นที่ที่จะต้องถูกทำให้กลายเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว ถูกทำให้กลายเป็นพื้นที่ที่มี การเดินทางได้อย่างสะดวกสบายมีระบบการคมนาคมขนส่งมีการเชื่อมโยงนะครับมีระบบ การอำนวยความสะดวกต่างๆนานาให้กับ ครับการท่องเที่ยวตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้ามองจากมุมของคนเดินทางเองนะครับมันก็มีความหมายนะครับซ้อนเยอะแยะมากมายครับเป็นทั้ง การโหยหากลับไปหารากเหง้ากลับไปหาอดีตนะครับหรือว่ามาเพื่อที่จะเยียวยาจิตใจตัวเองนะครับโอเคเชิญเลยครับ
ขอแจวอาจารย์หน่อยนะครับ ผมอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าในมีความคิดไงฮะ ทางตะวันตกเขาคิดว่าเราเนี่ยเป็นโซนที่มีคอร์รัปชันมาก แต่สำหรับเขาเขาเรียกตัวเองว่าคอมมิชชั่นนะฮะ มันต่างกันตรงไหนครับ
อันนี้ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันอยู่หรือเปล่าครับ <laughs> ขอขยายความนิดหน่อย
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงการลงทุนในบริเวณนี้ฮะผมก็เลยจะถามว่าที่เขาเรียกว่าคอมมิชชั่นของเขาอ่ะเขาก็มีล็อบบี้มีเปอร์เซ็นต์ตรงนู้นตรงนี้ของเราคอร์รัปชันมันมากกว่าเขาหรือไงฮะเขาถึงต่างกันนี้นะ
ฮะ
อยากจะทราบนะฮะความคิดตรงนี้ทางด้านสังคมคิดไงฮะ
ก็น่าจะต่างกันอยู่นะครับถ้าเกิดคอมมิชชั่นนั้นมันมีการตกลงไว้อย่างชัดเจนตามระเบียบกฎหมาย <laughs> แต่ผมได้ยินมาอย่างนี้ว่ากรณีของพม่านะครับพอดีก็มีเรื่องประสบการณ์เล็กน้อยว่ากรณีของพม่าตอนนี้นักลงทุนต่างๆเล็งไปที่พม่าใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่นักลงทุนยังไม่กล้าที่จะเข้าไปทำอย่างจริงจังก็คือรอให้มีกฎหมายนะครับจากรัฐบาลจากรัฐบาลของพม่าเกี่ยวกับเรื่องทำนองนี้นะครับว่าจะมีการจัดระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของ ทางการเงินอะไรอย่างไรนะครับ ส่วนเรื่องคอร์รัปชันกับคอมมิชชั่น <laughs> ผมคิดว่าคอร์รัปชันถ้าในความหมายทั่วไปก็คือเป็นเรื่องของการ ใช้ ช่องโหว่หรือนอกกรอบของระบบใช่ไหมครับในการที่จะเอาประโยชน์จากตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันกับคอมมิชชั่นนะครับ เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับผมมนตรีคงมานจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะประเด็นผมขอถามอาจารย์สองท่านนะฮะในสองประเด็นประเด็นแรกเนี่ยอาจารย์สุดแดนพยายามอธิบายว่าการที่เราไปดูการท่องเที่ยวนะครับไปดูกิจกรรมเหล่านี้ creative tourism เนี่ยมันมีประเด็นอยู่นิดหนึ่งว่าถ้าเป็นนักมนุษยวิทยาในการดูเนี่ยเราดูเพื่อหาสัญญา หาความหมายแล้วมันสะท้อนให้เห็นถึงความเป็น asian ร่วมกันหรือแตกต่างกัน ตรงนี้ถามว่าเมืองไทยเราจะสร้างเอกลักษณ์ในการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้พยายามจะส่งเสริมวัฒนธรรมการเที่ยวให้มี identity ออกมาว่า ของเรามีอะไรจุดเด่นจุดเป็นสัญลักษณ์สัญญาอาจารย์คิดยังไงกับการที่จะทำให้ไทยเข้าไปอยู่ใน asian แล้วทำให้เกิดสัญญาของไทย เป็น symbol ขึ้นมาซึ่งตอนนี้เราไม่พูดถึงเรื่องใครเป็นเจ้าของสิทธิแต่ว่าสัญญาอันที่สองถามอาจารย์เรื่องอาหารฮะผมสนใจเรื่องอาหาร ในเชิงอาหารเนี่ยมันมีเรียกว่า consumption culture วัฒนธรรมการบริโภคนะพฤติกรรมการบริโภคผมคิดว่าประเด็นผมก็คือว่าอาจารย์ที่ถ่ายทั้งหมดเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าอาจารย์สามารถโยงให้เห็น ความหมายของอาหารที่เหมือนกันและเอาความหมายที่เหมือนกันเนี่ยสร้างเอกลักษณ์ร่วมได้ไหมในกลุ่ม asian เป็นหลักสูตรการทำอาหารร่วมกันหลักสูตรที่มีกิจกรรมร่วมกันจะเป็น street vendor เนี่ยยิ่งดีเพราะอะไรครับเพราะมันวัฒนธรรมพื้นฐานของชุมชนหรือภูมิปัญญาชุมชนตรงนี้มีอะไรบ้างให้อาจารย์สะท้อนตรงนี้นิดเดียวนะครับสองประเด็นขอบคุณฮะ
ครับผมขอตอบก่อนนะครับ คือในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า creative tourism นะครับ ผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเราอาจจะน่าจะพยายามหลีกเลี่ยงการหา เรียกว่าอะไรเอกลักษณ์ของชาตินะครับ เพราะว่าการทำแบบนั้นอาจจะเรียกว่าถ้าในแง่การตลาดก็ถือว่าทำเราก็มีเหมือนกับมีของที่ขายน้อยเกินไปนะครับ แต่ในขณะเดียวกันการทำแบบนั้นก็ทำให้เรียกว่ามันก็เรียกไปกดอย่างอื่นนะครับ ผมคิดว่าในปัจจุบันในแง่ของการท่องเที่ยวเองเนี่ยก็สนับสนุนที่จะให้แต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นนะครับ สร้างจุดเด่นของตัวเองขึ้นมานะครับ โดยที่เป็นจุดเด่นของท้องถิ่นนั้น โดยที่ไม่ได้อิงกับความเป็นชาตินะครับ เพราะว่าในแต่ละที่เนี่ยก็จะมีท้องที่มีสิ่งที่เที่ยวมีอาหารซึ่งแตกต่างกัน ซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะก็จะทำให้เรามีพื้นที่ในการท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ แล้วก็แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะสะท้อนถึงลักษณะพิเศษนะครับของพื้นที่นั้นๆได้อย่างน่าสนใจนะครับ แล้วผมคิดว่านี่น่าจะเป็นหลักการที่สำคัญมากกว่าที่เราจะแสวงหาเรียกว่าอัตลักษณ์หนึ่งเดียวของประเทศหรือของอะไรนะครับ
ครับสำหรับเรื่องอาหารนะครับผมคิดว่ามันก็คงมีความแตกต่างหลากหลายของท้องถิ่นอยู่สูงมากนะครับแม้กระทั่งว่าในประเทศเดียวกันหรือว่า ในถิ่นเดียวกันก็คงมีวิธีกินได้ หลายแบบอย่างที่เรียนอาจารย์แล้วก็ผมก็ไปในฐานะนัก ท่องเที่ยวธรรมดานะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้มี เวลาไม่ได้มีโอกาสที่จะ ศึกษาหรือว่า แสวงหาไอ้ตัวข้อมูลอันนั้น ได้มากพอที่จะลงไปถึงลึกกว่านั้นนะครับแต่ผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่เรา อาจจะ เสนอแนะในเชิงมนุษยวิทยาให้กับนักท่องเที่ยวไทยได้ก็คือว่าเราน่าจะได้ลอง กินใน รสแบบที่คนที่นั่นเขากินนะครับอย่างภาษา จากสัมมนา ศูนย์มนุษย์ปีก่อนก่อนเรื่องอาหารก็คือบอกว่ากินในบริบทนะครับเพราะว่า คนไทยเนี่ยก็จะติดกับรสซึ่งเป็นแบบของเราเองแล้วเราไปกินอะไรก็จะบ่นทุกที่นะครับผมเคยเห็นนักท่องเที่ยวไทยบ่นเสมอว่า ไม่อร่อยเลยไม่เห็นนั่นเลยหรือว่าอย่างถ้าเราไปกินอาหารทะเลในเวียดนามนะครับ ของที่เขาตั้งมาให้เป็นเครื่องจิ้มกับเราเนี่ยก็คือจะมีมะนาวมีเกลือมีพริกไทย คนไทยก็จะรู้สึกว่าแบบโอ้โหถ้ามีอาหารทะเลดีขนาดนี้นะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ วาดหวังกันว่าแบบคราวหน้านะเอามาเลยตำมาจากบ้านกันเลยดีกว่านะมากินเนี่ยเราก็รู้สึกว่าบางทีก็โอเคก็เข้าใจนะครับเพราะเราก็รู้สึกว่าความอร่อยคือจนชั้นแต่เรื่องความอร่อยมันก็เป็นเรื่องวัฒนธรรมมากๆแล้วนะครับว่าอะไร คือความอร่อยแต่ว่าผมก็คิดว่าเราก็น่าจะลองทดลองกินแบบ ของเขาดูบ้างนะครับ ว่า เขากินกันรสแบบไหน อาจจะไม่ได้ตอบคำถามอาจารย์โดยตรงนะครับแต่ว่าก็เรียนเสนอว่าอย่างนั้นแล้วกัน
คงไม่ใช่เรื่องเดิมนะครับ <laughs>
อ่ะมาขอไป
เพราะว่าเรื่องเดิมผมขออภัยอาจจะตอบไม่ถูก
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ที่มาจากนเรศวรนะครับว่า เมืองไทยนี้มีอาหารที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ที่ทราบมาคือไปหลายที่แล้วเมืองไทยนี่มี24 ชั่วโมงเลย ที่อื่นนะปิดเป็นเวลา นะ เที่ยงคืนไปแล้วถึงตีสี่อาจจะ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว เมืองไทยนี่มี24 ชั่วโมง แล้วอีกอย่างหนึงคือมีผลไม้เกือบทั้งปี ผมเห็นด้วยว่าอันเนี้ยเป็นจุดขายที่ผมว่าผมขอความเห็นจากอาจารย์แล้วว่าจะ พอจะเป็นจุดขายได้ไหมครับอาหารไม่หลายหลากรสหลายชนิดมากเลยทั้ง ทุกภาคมีอาหารที่หลากหลายมากนะครับ ผลไม้ก็มีทั้งปีแล้วหลายคนที่ฝรั่งที่มาอยู่เนี่ยเพราะว่าเขาติดผลไม้ไทยแล้วเขาก็ไม่กลับประเทศเขาเลยครับขอบคุณผมไงครับขอบคุณครับ
คือเราเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไร มากไปกว่านั้นนะครับว่าอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่า ครับโทษนะครับเพราะว่าถ้ามาจากเชียงใหม่ยิ่งชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่ควบคู่กับเรื่องของท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ก็คืออาหารนะครับคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือในภูมิภาคนี้หรือมาจากที่อื่นทั่วโลกนะครับมาเชียงใหม่ท้ายสุดแล้วต้องจบด้วยขันโตกนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่อาหารแต่เป็น เรียกว่าวิธีการ กินวัฒนธรรมการกิน ดูสาวฟ้อนไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็กลายเป็นเรื่องท่องเที่ยวไปเชิญครับสุดท้ายนะครับครับ
ครับผมกฤษละไมครับจากวารสารเมืองโบราณนะครับ ขอนิดเดียวครับ ก็คือว่าพอได้ยินอาจารย์สุแดนแล้วก็คุณสรันพูดนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเห็นท่าทีบางอย่างซึ่งผมไม่ค่อยเคยเห็นจากเพื่อนแล้วก็คนที่ผมรู้จักก็คือว่าการเข้าไป ปะทะสังสรรค์กับของพวกนั้นน่ะอย่างที่ ไม่ได้เข้าไปตัดสินน่ะ เพราะผมรู้สึกว่าเวลาคนไทยเนี่ย เข้าไปในลาวในเขมรในพม่าเนี่ย มันมีพล็อตอะไรบางอย่างติดหัวเราเข้าไปก่อนตลอดเวลา เพื่อนผมที่เข้าไปขี่จักรยานในลาว โอ้โหประทับใจมากบอกว่าลาวมันช่างสวยงาม มันชีวิตผู้คนมันก็ดีนะมีสาวๆเปลื้องผ้าอาบน้ำอะไรไม่ใช่ แต่ขณะเดียวกันผมบอกว่าไปเขมรบ้างไหมเขาแบบตกใจเป็นอันมากว่าเฮ้ยคุณกล้าเข้าไปเหรอวะแม่งโคตรน่ากลัวเลยอ่ะแม่งกับระเบิดกู้หมดหรือยังก็ไม่รู้ ผมคิดว่า ยังไงก็ตามเนี่ยมันมีพล็อตบางอย่างที่อยู่ในหัวของเราอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะไปท่องเที่ยวหรือว่าไม่ว่าเราจะไปกิน กับข้าวของเขานะครับคุณสรันไปกินกับข้าวแล้วก็รู้สึกว่านั่นมันก็แสดงความคล้ายคลึงแล้วก็มีความแตกต่างเรื่องอยู่ในตัวแต่เมื่อคุณคึกฤทธิ์ไปกินกับข้าวเขมรหรือว่ากินน้ำพริกของมาเลเซียคุณคึกฤทธิ์ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้เขียนให้เราอ่านอย่างนั้นคุณคึกฤทธิ์บอกว่าโอ้ข้าวเขมรมันอะไรก็ไม่รู้ปลาร้ามก็เหม็นกว่าเรา น้ำพริกมาเลเซียไม่ได้เรื่องเลย ผมคิดว่า แน่นอนมันของที่คุณสรันกับคุณสุแดนไปเห็นนะมันมีอยู่ แต่ว่า ถ้าเกิดเรามีอะไรบางอย่างอยู่ในใจของเราแล้วเข้าไปเนี่ย เราไม่มีวันที่จะเห็นนะเราก็ยังเห็นแบบที่เราอยากเห็นอยู่ดีเหมือนกับว่าที่ว่าไปพม่านะครับก็ยังจะไปหาอยู่นั่นแหละว่า ศพกระดูกพระสุพรรณกัลยาอยู่ที่ไหนเรื่องมันวนเวียนอยู่แค่ตรงนั้นเองอ่ะมันไม่ไปไหนเลยอ่ะใช่ไหมครับ ผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่สำคัญมันน่าจะอยู่ที่ หัวของเราเนี่ยเราพกอะไรเข้าไป เมื่อเราก็เข้าไปพบสิ่งนั้นซึ่งแตกต่างจากเราเนี่ย สิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไร ไม่งั้นเราก็จะได้ของเดิมหรือว่าได้อะไรที่มันรุนแรงร้ายแรงหรือว่ากดขี่เพื่อนบ้านasian ของเรามากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปครับ
ครับขอบคุณครับที่ช่วยสรุปนะครับ ก็ในฐานะผู้ดำเนินรายการ เราคงไม่มีอะไรเนาะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่อยู่ร่วมกันจนถึงเย็นแล้วก็ขอขอบคุณวิทยากรของเราทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านวิทยากรและผู้ร่วมแสดงความคิดเห็นทุกท่านนะคะ งานประชุมของเรายังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ แล้วสำหรับพรุ่งนี้จะเริ่มเวลา 9 นาฬิกา วันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ